หนึ่งนาทีคลิปนี้นะคะก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะคะที่อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองสแกหมู่ที่ห้าตำบลพันดุงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะคะเอกสารสิทธิ์นะคะเป็นโฉนดคุดแดงเนื้อที่ห้าไร่ห้าสิบหกตารางวานะคะเจ้าของต้องการขายในราคายกแปลง หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะคะก็ตก ไร่ละ สองแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะมีด้านหน้านะคะที่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนหินคุกตรงนี้นะคะมีความกว้างอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เมตรเลยนะคะมีความลึกความยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เมตรเลยค่ะเป็นที่ไร่ที่มีดินดีมากๆเลยค่ะห่างจากถนนคอนกรีตมาเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะห่างจากถนนหมายเลขสองศูนย์เก้าก็เพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะหากใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมคลิปเต็มๆของเราได้ทางช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะขอบคุณค่ะ